สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิชญา สุทธิกาศ วันนี้จะมาทำแบบทดสอบวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เรื่องตรรกศาสตร์แล้วก็เซตค่ะ ข้อที่หนึ่ง นักศึกษาจำนวนหนึ่งร้อยคน ที่มีความชื่นชอบกิจกรรมทั้งสามประเภทได้แก่ กีฬา ดนตรี แล้วก็การอ่านค่ะ กีฬา จะมี หกสิบ คน ดนตรี สี่สิบห้า คน การอ่าน สามสิบห้า คน และสนใจทั้งสองอย่างก็คือ กีฬาและการอ่านมีจำนวน ยี่สิบ คน ดนตรีและการอ่านมีจำนวน สิบห้า คน แล้วก็ดนตรีและกีฬามีจำนวน สามสิบห้า คนค่ะ และจะพบว่าทั้ง แปด คนเนี้ยชอบทั้ง สาม กิจกรรมเลย จะพบว่า แปด คนนี้ชอบทั้ง สาม กิจกรรมเลย วิธีทำ กีฬา ดนตรี และการอ่าน เท่ากับ แปด ก็คือเหมือนโจทย์ที่โจทย์เขากำหนดไว้ให้ค่ะ เราก็จะมาหากีฬาและดนตรี เท่ากับ สามสิบห้า ลบแปด เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด สามสิบห้า มาจากตรงนี้ค่ะ ที่โจทย์เขากำหนดไว้ให้ ลบกับ แปด เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด กีฬาและการอ่าน เท่ากับ ยี่สิบ ลบแปด เท่ากับ สิบสอง กีฬาและการอ่านมีจำนวน ยี่สิบ คนค่ะ ลบกับ แปด เท่ากับ สิบสอง ดนตรีและการอ่าน สิบห้า ลบแปด เท่ากับ เจ็ด สิบห้า ลบแปด เท่ากับ เจ็ด แปด ตรงนี้ อุ๊ย แปด ตรงนี้ค่ะ ได้มาจากตรงนี้ค่ะ ที่โจทย์เขากำหนดไว้ให้ แล้วก็เอามาลบกัน ต่อไปเราจะมาหากีฬา ได้ หกสิบ ลบ สามสิบห้า ลบ ยี่สิบ บวก แปด เท่ากับ สิบสาม หกสิบ กีฬา หกสิบ นี่เลยค่ะ ลบกับ สามสิบห้า ลบ ยี่สิบ สามสิบห้า ยี่สิบ เพราะว่าสองโจทย์นี้เขามีกีฬาอยู่เหมือนกันค่ะ บวกกับแปดเท่ากับสิบสาม ดนตรี สี่สิบห้า ลบสามสิบห้า ลบสิบห้า บวกแปด เท่ากับสาม สี่สิบห้า ดนตรี สี่สิบห้า ลบกับสามสิบห้า ลบสิบห้า มีดนตรีเหมือนกันค่ะ บวกแปดเท่ากับสาม การอ่าน สามสิบห้า โจทย์กำหนดไว้ให้อยู่แล้ว แล้วก็เอามาลบกับ ยี่สิบ ลบสิบห้า ยี่สิบ ลบสิบห้า ก็คือมีการอ่านเหมือนกันค่ะ สองประโยคนี้ บวกกับแปดเท่ากับแปด สงสัยก็คือบวกแปดที่อยู่ข้างหลังเนี่ยมาจากไหน ก็คือมาจากตรงนี้เหมือนกันค่ะ เหมือนเดิม เหมือนเดิมเลย เราก็จะมารวมจำนวนคนที่สนใจกิจกรรม แล้วก็จำนวนที่เราคิดทั้งหมด โอ้ เอามาบวกกัน ก็จะได้ เจ็ดสิบแปด ก็คือ สิบสาม บวกสาม บวกแปด บวกยี่สิบเจ็ด บวกสิบสอง บวกเจ็ด บวกแปด ได้เท่ากับ เจ็ดสิบแปด ค่ะ จากนั้น เราก็จะเอาตัวเลขที่เราหามาได้ ไปใส่ในแผนภาพ Venn and Euler ค่ะ กีฬาดนตรีและการอ่าน แปด เท่ากับ แปด เพราะว่ามีทั้งสามอย่างเลย เราก็จะเอาไว้ตรงกลางค่ะ เพราะว่าซ้ำกันทั้งสามอย่างเลย กีฬาและดนตรี ยี่สิบเจ็ด กีฬาและดนตรี ยี่สิบเจ็ด อยู่ตรงนี้ค่ะ เพราะว่า เพราะว่าตรงนี้ที่ว่าเอาไว้ตรงนี้ เพราะว่ามีความชื่นชอบทั้งสองอย่าง เพราะว่ามันซ้ำกันก็เอาไว้ตรงนี้ค่ะ กีฬาและการอ่านเท่ากับ สิบสอง กีฬาและการอ่าน ดนตรีและการอ่านเท่ากับ เจ็ด ดนตรีและการอ่านเท่ากับ เจ็ด ส่วนกีฬาอย่างเดียวได้ สิบสาม ดนตรีได้ สาม แล้วก็การอ่านได้ แปด ค่ะ ที่มาไว้ตรงนี้เพราะว่ามีอย่างเดียวค่ะ ไม่ซ้ำกับใคร เราก็เลยมาไว้ตรงนี้ ดังนั้นจำนวนที่ไม่ชอบกิจกรรมใดๆเลย เท่ากับ ยี่สิบสอง ค่ะ เราจะหาได้จาก หนึ่งร้อย ลบ เจ็ดสิบแปด หนึ่งร้อย ตรงนี้มาจากตรงนี้เลยค่ะ ที่เขาตั้งแต่แรกที่โจทย์เขากำหนดไว้ให้ หนึ่งร้อย ก็เอามาลบกับ เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปด ก็มาจากผลรวมทั้งหมดของทั้งหมด ทั้งหมดเลย เอามาลบกันได้ ยี่สิบสอง ก็คือเอาจำนวนนักเรียนทั้งหมดทั้งหมด เอามาลบกับจำนวนนักเรียนที่สนใจสนใจ เราก็จะได้ ยี่สิบสอง ก็คือนักเรียนที่ไม่ชอบเลย ไม่ชอบเลย ไม่ชอบกิจกรรมใดๆเลยค่ะ จงสร้างตารางค่าความจริงของประพจน์ P ถ้าแล้ว Q และ Q ถ้าแล้ว R ก็ต่อเมื่อ P และ Q ถ้าแล้ว R เราจะสร้างตารางหาค่าความจริงกันค่ะ เราจะสร้างทั้งหมด แปด กรณีเลย เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราควรสร้างกี่กรณี เราจะมาดูตรงประพจน์ค่ะ เพราะว่าโจทย์เนี่ยกำหนดประพจน์มาให้ สาม ประพจน์ คือ P Q แล้วก็ R ค่ะ ได้ สาม ประพจน์ แล้วก็เอามาหา สองกำลังสามเท่ากับ แปด สาม นี่คือจำนวนประพจน์ค่ะ จำนวนประพจน์ เอามายกกำลังได้เท่ากับ แปด ค่ะ P ก็จะได้ ถูก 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 ผิด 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 ส่วน Q ก็จะได้ถูก ถูก ผิด ผิด ถูก ถูก ผิด ผิด R ก็จะได้ถูก ผิด ถูก ผิด ถูก ผิด ถูก ผิดค่ะ เราจะมาหา P ถ้าแล้ว Q เราจะแยกจากก้อนใหญ่เป็นก้อนเล็กก่อนค่ะ เราจะหากันทีละก้อน เราจะหาแค่แบบในวงเล็บก่อนค่ะ ก็จะได้ถูกถูกถูก ถูกถูกผิดผิดถูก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  ที่ได้ผิด เพราะว่า ตรงนี้เลยค่ะ ในสูตรเขาจะบอกว่า ถูกผิด เมื่อเจอกันของถ้าแล้วเนี่ย ก็จะได้เป็นผิด ถูกผิดเจอกันจะได้เป็นผิด เราก็จะมาหา Q ถ้าแล้ว R ก็จะได้ถูกผิดถูกถูกถูกผิดถูกถูกค่ะ เหมือนเดิมเลย เมื่อถูกเจอผิด เมื่อถูก เราจะมาดูสองช่องนี้นะคะ เมื่อถูกเจอผิด ก็จะได้ผิด ก็จะได้ผิด เราจะมาหาก้อนนี้กันค่ะ ได้มาจากสองช่องนี้ P ถ้าแล้ว Q และ Q ถ้าแล้ว R ดูสองช่องนี้ค่ะ ก็จะได้ถูก ผิด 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 ถูก ผิด ถูก ถูก ในกรณีของถ้าแล้ว เมื่อถูกเจอถูก ก็จะได้ถูก เสมอค่ะ P และ Q ถ้าแล้ว R ก็จะได้ ถูก ผิด ถูก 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 ผิด ถูก ถูก จากนั้นเราจะมาดูตรงนี้กันค่ะ ตรงนี้เราได้มาจากสองกรณีนี้ค่ะ สองกรณีนี้ เอามา ก็ต่อเมื่อกันค่ะ ก็จะเป็น P ถ้าแล้ว Q และ Q ถ้าแล้ว R ก็ต่อเมื่อ P และ Q ถ้าแล้ว R ก็จะได้ ถูก ถูก ผิด ผิด ถูก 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 เมื่อ จริง เจอกับจริง ถูก เจอกับถูก ผลลัพธ์ก็จะออกเป็นถูก เมื่อผิด เจอกับผิด ผลลัพธ์ก็จะออกมาเป็นถูกเหมือนกันค่ะ ทุกกรณี ข้อ สองจุดหนึ่ง จากตารางค่าความจริงของประพจน์ P ถ้าแล้ว Q และ Q ถ้าแล้ว R เป็นสัจจนิรันดร์หรือไม่เพราะเหตุใด ตอบ ไม่เป็นสัจจนิรันดร์เพราะว่าบางแถวยังมีค่าเป็น F อยู่เลย นี่ เพราะว่าบางแถวเนี่ยเขายังมีค่าเป็น F อยู่เลย เลยไม่เป็นสัจจนิรันดร์ค่ะ ข้อที่ สองจุดสอง จากตารางค่าความจริง P ถ้าแล้ว Q และ Q ถ้าแล้ว R และ P และ Q ถ้าแล้ว R สมมูลกันหรือไม่เพราะเหตุใด ตอบคือไม่สมมูลกันค่ะ เพราะว่าบางแถวยังมีค่าที่แบบต่างกันอยู่เลยเนี่ย เพราะว่าบางแถวเขายังมีค่าที่ต่างกันอยู่เลย เลยไม่สมมูลกัน ขอบคุณค่ะ